ไอรดา เตชานุรักษ์ หมายเลขรัก
คำถามหมายเลขหกนะฮะ คำถามข้อที่หกนะครับ ในวันที่พรบสมรสเท่าเทียมได้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย แต่ก็มีคนบอกว่าแล้วยังจะเรียกร้องอะไรกันอีก คุณมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
สามสิบ วินาทีนะครับ เริ่มครับ
ค่ะสำหรับสิ่งที่เราจะเรียกร้องนะคะ แค่พรบสมรสเท่าเทียมมันยังไม่พอค่ะ เพราะสิทธิและเสรีภาพของเรานั้นยังมีมากกว่านั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นอัตลักษณ์คำนำหน้า หรือว่าสุขสวัสดิการทางจิตของพวกเรา Moving forward จะไม่ใช่แค่การเดินเข้าไปข้างหน้าเพียงคนเดียว แต่นั่นคือการที่พวกเราทุกคนจะก้าวไปพร้อมๆกัน เอมในฐานะ Miss Tiffany จะทำทุกคนและพาทุกคนก้าวไปพร้อมๆกันในวันข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
แปลงไปอย่างรวดเร็ว หากคุณสามารถส่งข้อความที่ทรงพลังถึงรุ่นน้อง Miss Tiffany ในอีก สิบ ปีข้างหน้า โดยบรรจุไว้ในแคปซูลเวลา เรื่องราวหรือบทเรียนใดที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดที่คุณอยากจะถ่ายทอด และเพราะเหตุผลใดครับ สามสิบ วินาทีนะครับ เชิญครับ
ค่ะ เอมอยากบอกทุกคนค่ะว่าจงลืมว่าตัวเองเป็นใคร จงอย่าลืมรากเหง้าของตัวเอง จงอย่าลืมว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่และต่อสู้เพื่อ community ของเรา วันนี้ที่เอมได้มายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าเอมมี voice เอมจะใช้มันค่ะ ถ้าเอมมีพื้นที่ เอมมีเวที เอมจะทำให้เวทีนี้เป็นเวทีของทุกคน และถ้าวันนี้เอมได้เป็น Miss Tiffany สองพันยี่สิบห้า พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้หรือว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า trans ทุกคนจะมีที่ยืนบนสังคมอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ